สถานการณ์ของเจ้าของใหม่ยูไนเต็ดใกล้จะได้ข้อสรุปแล้วนะครับ และณตอนนี้ครับมี สอง กลุ่มทุนที่ถือเป็นแคนดิเดตว่าจะกลายเป็นเจ้าของคนใหม่ของแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดพวกเขาจะมีข้อดีข้อเสียอะไรบ้าง และแฟนบอลชาวไทยกับแฟนบอลต่างประเทศคิดเหมือนกันหรือเปล่า ไปเจาะลึกดีลของปีศาจแดงในเกมเองละเลงข่าวครับ ผมว่าเนี่ยเป็นช่วงเวลาที่แฟนผีมีความสุขมากที่สุดในรอบหลายปีนะครับ เพราะนอกจากกุนซือคนใหม่อย่างเอริกเทนฮากทำทีมอย่างมีทรง แถมฟอร์มการเล่นก็ยังร้อนแรงต่อเนื่อง ที่สำคัญพวกเขายังมีโอกาสได้เจ้าของทีมคนใหม่ หลังทนทุกข์ทรมานกับตระกูลเกลเซอร์มานานหลายปีครับตามข่าวที่เราทราบกันนะครับ มีการยื่นข้อเสนอจากทั้งชีคยาซิมเบลฮามัดอัลธานีจากกาตาร์และเซอร์จิมเรดคลิฟมหาเศรษฐีของอังกฤษ ตอนนี้เนี่ยมันไม่ใช่แค่เรื่องเพ้อฝันอีกต่อไปนะครับสำหรับเจ้าของคนใหม่ของยูไนเต็ดเพราะมันมีข้อเสนออย่างเป็นทางการวางไว้บนโต๊ะแล้ว ซึ่งหลายคนก็พุ่งเป้านะครับว่าท้ายที่สุดเนี่ยใครจะได้กลายเป็นเจ้าของทีมคนใหม่ เพราะฉะนั้นวันนี้ครับมาวิเคราะห์กันนะครับเริ่มกันที่เรื่องนี้ครับข้อเสนอและนโยบายของชีคยาซิมหลังตระกูลเกลเซอร์ประกาศขายสโมสรในช่วงปลายเดือนพฤศจิกายนปีที่แล้วนะครับแมนยูไนเต็ดมีกระแสข่าวกับนักลงทุนมากมาย ทั้งจากสหราชอาณาจักรซาอุดิอาระเบียสหรัฐอเมริกา และกาตาร์โดยตอนนั้นครับเกลเซอร์ปักหมุด deadline การเทคโอเวอร์ไว้ว่าต้องจบภายในเดือนมีนาคมปี สองพันยี่สิบสาม หรือก่อนจบไตรมาสแรกตามรายงานจาก The Atlantic ครับตอนนี้ครับเจ้าแรกที่มีการยื่นข้อเสนออย่างเป็นทางการก็คือชิคยาซิมเบลฮามัดอาธานีประธานบริษัทกาตาร์อิสลามิกแบงก์ธนาคารที่ใหญ่ที่สุดของประเทศกาตาร์ซึ่งมีดีกรีเป็นลูกชายของอดีตนายกรัฐมนตรีของกาตาร์โดยพ่อของเขานะครับยังเคยรับตำแหน่งเป็นผู้นำบริษัทกองทุนแม่ในกาตาร์ส่วนบริษัทกาตาร์อิสลามิกแบงก์ที่เขาคอยดูแลอยู่นะครับก็มีทรัพย์สินไม่ต่ำกว่า สี่หมื่น ล้านปอนด์โดยข้อเสนอที่ยื่นเข้ามาครับ The Atlantic เนี่ยคาดการณ์นะครับว่าจะตกอยู่ที่ราวๆ สี่ถึงหกพัน ล้านปอนด์ซึ่งแน่นอนทำให้ยูไนเต็ดกลายเป็นทีมกีฬาที่จะมีมูลค่าสูงที่สุดในโลกเลยนะครับอัลธานียืนยันนะครับว่าตัวเองเนี่ยคือแฟนบอลปีศาจแดงตั้งแต่ยังเด็กโดยเขาเริ่มเชียร์ยูไนเต็ดตั้งแต่ปี หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบสอง ครับแล้วก็ก่อตั้งกองทุนที่มีชื่อว่า ไนน์ทู ครับก็แน่นอนนะครับว่ามันสอดคล้องกับปีที่ตอนนั้นเนี่ยมันจะมี Class of ไนน์ตี้ทู ออกมาก็มีหลายๆคนครับแรนกิ๊กพอลสโคเดวิดเบคแฮมนิกกี้บัตอะไรแบบนั้น ซึ่งก็เป็นปีที่แจ้งเกิดพวกเขาเหล่านั้นก็เลยประมาณว่าแบบอยากให้มันแบบชื่อมันคล้องกับปีที่เชียร์มี Class of ไนน์ตี้ทู blah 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 ครับซึ่งทางด้านของอัลธานีเนี่ยตั้งใจใช้กองทุนนี้ครับในการบริหารปีศาจแดง หากว่าเขาได้รับเลือกให้เป็นเจ้าของ โดยมีการแถลงข่าวจากโฆษกออกมานะครับว่าพวกเขาเนี่ยต้องการเทคโอเวอร์แบบปลอดหนี้ครับเป็นการเทคโอเวอร์แบบ ร้อยเปอร์เซ็นต์ ไม่มีพันธะเกี่ยวข้องกับเกลเซอร์อีกต่อไป และยูไนเต็ดจะไม่มีหนี้ติดตัวเหมือนยุคเกลเซอร์อีกด้วยนะครับซึ่งตอนนี้เนี่ยพวกเขามีหนี้อยู่ที่ราวๆ ห้าร้อยแปดสิบ ล้านปอนด์นะอัลธานียังยืนยันนะครับว่าจะสนับสนุนการพัฒนาฟุตบอลทุกทีมภายในเครือของยูไนเต็ดโดยให้สัญญานะครับว่าจะลงทุนเรื่องของการปรับปรุงสนามและพัฒนาสนามซ้อมพร้อมตั้งเป้าพาสโมสรกลับมาสู่ความสำเร็จอย่างไรก็ตามนะครับพวกเขาโดนตั้งคำถามว่าไอการเทคโอเวอร์ครั้งนี้เนี่ยเม็ดเงินที่นำมาใช้เนี่ยมันจะไปเกี่ยวข้องกับบริษัทกาตาร์สปอร์ตอินเวสเมนต์หรือเปล่าเพราะว่าไอ้บริษัทกาตาร์สปอร์ตอินเวสเมนต์เนี่ยนะครับมันเป็นกลุ่มทุนที่ขึ้นตรงต่อรัฐบาลและที่สำคัญที่สุดไอ้กลุ่มทุนที่ผมบอกเนี่ยนะฮะเขาเป็นเจ้าของสโมสรปารีสแซงต์แชร์แมงโดยมีประธานที่มีชื่อว่า นาเซอร์ อาคาเลฟีซึ่งตามกฎแล้วเนี่ยนะครับกลุ่มทุนเดียวกันไม่สามารถเป็นเจ้าของทีมที่มีโอกาสลงเล่นในยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกพร้อมกันได้ครับแต่สุดท้ายแล้วนะครับทางฝั่งของอาธานีนะครับก็ยืนยันว่ากองทุนของตัวเองเนี่ยไม่มีส่วนเกี่ยวข้องกับ คิว เอส ไอ และไม่ได้ขึ้นตรงต่อรัฐบาลรายได้ทุกอย่างจะกลับเข้าสู่สโมสรแบบ ร้อยเปอร์เซ็นต์ ไม่มีการส่งกลับไปให้รัฐบาลกาตาร์เพราะเขาไม่ได้ต้องการมาหากำไรหรือผลประโยชน์แต่เขาต้องการเห็นแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดก้าวหน้าแบบก้าวกระโดดอย่างจริงจังครับนั่นคือข้อเสนอนโยบายของอาชานีครับทีนี้มาดูข้อเสนอนโยบายของเซอร์จิมเรดคลิฟกันบ้างนะครับแคนดิเดตคนที่สองครับนี่คือกลุ่มทุนที่สองยื่นข้อเสนอต่อจากชิคยาซิมนะครับนั่นคือเซอร์จิมเรดคลิฟเจ้าของธุรกิจด้านเคมีภัณฑ์ยักษ์ใหญ่อย่าง อินีออส ที่มีรายได้ต่อปีอยู่ที่ ห้าหมื่นสี่พัน ล้านปอนด์นะครับโดยคาดกันว่าเขามีทรัพย์สินไม่ต่ำกว่า หนึ่งหมื่นสามพัน ล้านปอนด์คือรวยที่สุดในเกาะอังกฤษพร้อมเคยมีดีกรีเป็นเจ้าของสโมสรฟุตบอลอย่างนีสในฝรั่งเศสด้วยและถ้าวัดความรวยกับบรรดาเจ้าของทีมในพรีเมียร์ลีกเซอร์จิมมีทรัพย์สินเป็นรองแค่โมฮัมเหม็ดบินซาลมานของนิวคาสเซิลและชิคมันซูของแมนซิตี้เท่านั้นครับเรื่องความรวยก็หมดสงสัยนะครับเซอร์จิมรวยอยู่พอตัวเลยครับแถมเจ้าตัวยังยืนยันชัดเจนนะครับว่าเขานี่แหละคือแฟนพันธุ์แท้ของปีศาจแดงเขาคือหนึ่งในแฟนบอลที่เข้าไปเชียร์ปีศาจแดงในเกมนัดชิงชนะเลิศยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกกับบาเยิร์นมิวนิกในปีที่ได้ทริปเปิลแชมป์ หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบเก้า ครับซึ่งทางเซอร์จิมนะครับก็ออกแถลงการยืนยันชัดเจนนะครับว่ากลุ่มทุนของเขาครับทำการยื่นข้อเสนออย่างจริงจังให้กับยูไนเต็ดแล้วพร้อมยืนยันถึงนโยบายนำแมนเชสเตอร์กลับคืนสู่แมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดครับ โอ้โหแคมเปญสวยหรูมาก โดยทางด้านของเซอร์จิมนะครับตั้งเป้าในการพาแมนยูไนเต็ดกลับมาเป็นสโมสรอันดับหนึ่งของโลกอีกครั้ง พร้อมวางแผนถึงการคว้าถ้วยยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกด้วย แล้วก็บอกเลยนะครับว่านั่นคือเป้าหมายสำคัญ และต้องการเปลี่ยนสโมสรให้มีความก้าวหน้า มีความทันสมัย และมีแฟนบอลเป็นศูนย์กลางในการเป็นเจ้าของ แต่ที่น่าสนใจครับมันมีข่าวลือบางอย่างครับที่ทำให้แฟนๆเนี่ยอาจจะรู้สึกว่าเอ๊ะใช่ป่าวะคืออย่างนี้นะฮะ มันมีรายงานจาก Sky Sport และ The Atlantic ที่ระบุว่าเศรษฐีรายนี้จะไม่ได้เข้ามาเทคโอเวอร์แมนยูไนเต็ดเต็ม ร้อยเปอร์เซ็นต์ มันไม่เหมือนกับทางกาตาร์นะ แต่ว่าเซอร์จิมเนี่ยจะเป็นการซื้อหุ้นส่วนใหญ่จากสโมสรจำนวนทั้งหมด หกสิบเก้าเปอร์เซ็นต์ ของสโมสร ซึ่งมันเป็นจำนวนหุ้นที่เกลเซอร์เขาครอบครองอยู่ ซึ่งแน่นอนว่าหากเซอร์จิมชนะเนี่ยปีศาจแดงจะไม่ได้เห็นหน้าเกลเซอร์อีกต่อไปแน่ๆครับ แต่ว่าเซอร์จิมก็จะไม่ได้เป็นเจ้าของทีมแบบ ร้อยเปอร์เซ็นต์ เพราะยังมีกลุ่มทุนอื่นๆที่เป็นเจ้าของยูไนเต็ดอีก สามสิบเอ็ดเปอร์เซ็นต์ แต่ทางฝั่งของชิคยาซิมเนี่ยนะครับเขาต้องการแบบ ร้อยเปอร์เซ็นต์ เลย คือถือครองอำนาจแต่เพียงผู้เดียวอะไรแบบนั้น เซอร์จิมก็จะมีกลุ่มทุนอื่นๆเข้ามาด้วย แต่ว่าเขาเป็นคนถือหุ้นใหญ่สุดนั่นเองนะครับ อีกหนึ่งข้อเนี่ยนะครับเซอร์จิมเขาปฏิเสธครับที่จะยืนยันตัวเลขที่ทำการยื่นซื้อแข่งกับกาตาร์โดยให้ผลว่าไม่ต้องการเปิดเผยสถานะทางการเงินของบริษัท ส่วนทาง อี เอส พี เอ็น นะครับก็ออกมายืนยันนะครับว่าข้อเสนอของเซอร์จิมเนี่ยน้อยกว่าชิคยาซิม เอาง่ายๆนะครับนโยบายต่างๆก็ไม่ได้เคลียร์เท่ากับทางกาตาร์ตัวเลขก็ไม่ได้ชัดเจน นอกจากนี้นะครับยังมีข่าวลือต่างๆนานานะครับว่าเซอร์จิมเนี่ยนะครับจะต้องกู้เงินมาส่วนหนึ่งครับเพื่อมาเทคโอเวอร์ปีศาจแดง ซึ่งแฟนบอลส่วนหนึ่งนะครับเขาก็เลยพากันแอนตี้ฮะเพราะก็ตั้งคำถามว่าเฮ้ยมันจะต่างกับเกลเซอร์จริงไหมเนี่ยในเมื่อสโมสรก็ยังเป็นหนี้เหมือนเดิมที่สำคัญยังมีการแฉอีกนะครับว่าบริษัทของเขาอย่าง อี นีออส เนี่ยกำลังมีแผนลบล้างภาพลักษณ์อย่างการเป็นบริษัทที่สร้างมลพิษสูงด้วยการมาเป็นเจ้าของทีมยักษ์ใหญ่หรือเปล่าเออก็คือทำบริษัทแล้วก็ มาซื้อทีมฟุตบอลเพื่อมาลบล้างมลทินที่อาจจะทำสิ่งที่ไม่ดีให้กับโลกอะไรอย่างนี้หรือเปล่าเขาเขาก็มีการพูดถึงตรงนี้กันแต่ว่าตัวแทนของเซอร์จิมนะครับยืนยันกับ The Atlantic ว่าไอ้ตัวเลขที่พวกเขายื่นเข้าไปเนี่ยมันสามารถสู้กับฝั่งกาตาร์ได้แน่นอนและถึงแม้พวกเขาจะไม่ได้เป็นเจ้าของทีมเต็ม ร้อยเปอร์เซ็นต์ แต่ Ineos รับประกันได้เลยว่าพวกเขาจะไม่สร้างหนี้ใหม่ด้วยการกู้ธนาคารมาเทคโอเวอร์แน่นอนรวมถึงการปรับปรุงสนามโอลด์แทรฟฟอร์ดและสนามซ้อมก็อยู่ในเป้าหมายของเขาเช่นกันแต่ไม่ได้พูดถึงประเด็นเรื่องมลพิษแต่อย่างใดนะครับเห็นนโยบายของทั้งสองฝั่งไปแล้วนะครับทีนี้มาดูว่าแบบไหนดีที่สุดสำหรับยูไนเต็ดซึ่งเราก็อาจจะวิเคราะห์กันไปนะครับแต่ไม่ใช่ว่ามันจะดีที่สุดตามที่เราคิดจริงๆนะแต่ละคนมีสิทธิ์คิดแตกต่างกันออกไปนะครับเอาแบบนี้แล้วกันนะครับในภาพรวมของแฟนผีเนี่ยข้อเสนอและนโยบายของชีคยาซิมเนี่ยจะดูล่อตาล่อใจมากๆเพราะเขาอธิบายชัดเจนนะครับว่าเขามีแผนอะไรบ้างจะเริ่มจุดไหนแล้วก็ปลายทางคืออะไรแล้วพอนึกถึงผลงานที่ทีมกำลังไปได้สวยในยุคของเทนฮากเนี่ยจู่ๆก็กำลังจะกลายเป็นทีมปลอดหนี้ในซีซั่นหน้าแบบนี้เนี่ยมันก็ยิ่งจะทำให้มีการลงทุนเพิ่มเติมมากมายมหาศาลปีศาจแดงก็น่าจะไปได้ไกลใช่ไหมครับส่วนเซอร์จิมเนี่ยถึงแม้ว่าจะเป็นแฟนผีก็จริงแต่เข้ามาแล้วสโมสรก็ยังมีหนี้อยู่เหมือนเดิมครับแถมยังน่ากลัวว่าเขาจะเน้นธุรกิจไม่เน้นฟุตบอลเหมือนเกลเซอร์หรือเปล่าแต่อันนี้คือสิ่งที่สื่อบอกมานะแต่ว่าพอเขาพูดเองเนี่ยเขาบอกแล้วว่าเขาไม่มีหนี้นะเขาไม่สร้างหนี้แน่ๆเขาแค่ไม่ได้เป็นเจ้าของสโมสร ร้อยเปอร์เซ็นต์ อ่ะก็ใช้วิจารณญาณนะครับอย่างไรก็ตามครับแฟนเดนตายที่อังกฤษเนี่ยนะครับเขาไม่ได้คิดอย่างที่หลายๆคนคิดครับเขาไม่ได้คิดเหมือนที่ประเทศไทยคิดผมพูดอย่างนี้แล้วกันแฟนเดนตายที่ประเทศอังกฤษหลายคนเนี่ยนะครับเขาไม่ได้มองแค่ว่าใครเงินเยอะมากกว่าถึงจะสมควรเป็นเจ้าของทีมคนใหม่แต่มันจะมีเรื่องอื่นๆให้ต้องพิจารณาด้วยครับ The Atlantic รายงานนะครับโดยจัดโพลให้แฟนบอลปีศาจแดงเลือกว่าพวกเขาเนี่ยอยากได้ใครมาเป็นเจ้าของมากที่สุดรู้ไหมครับผลปรากฏว่าเซอร์จิมได้รับผลโหวตเป็นอันดับที่หนึ่งครับที่จำนวนทั้งหมด หกสิบหกเปอร์เซ็นต์ ส่วนฝั่งของชิคยาซิมครับเป็นอันดับที่สองครับผลโหวต สิบเจ็ดเปอร์เซ็นต์ ซึ่งถือว่าห่างกันพอสมควรแต่คุณต้องไม่ลืมนะครับว่าจำได้ไหมครับผมบอกว่าใครเป็นคนเล่นข่าวว่าเซอร์จิมไม่ได้กู้มานะไม่ได้นู่นนี่นั่นนะจากสื่อที่รายงานมาทั้งหมดก็รายงานไปแต่มีสื่อหนึ่งนะครับออกมาบอกว่าเอ้ยเขาไม่ได้กู้นะสื่อเจ้านั้นคือ The Atlantic ซึ่ง The Atlantic เป็นเจ้าของโพลอ่ะก็ใช้วิจารณญาณนะครับมันก็มีเหตุผลต่างๆนานานะครับที่แฟนเดนตายที่อังกฤษเนี่ยเขามองว่าเขาอยากจะให้สโมสรอยู่ภายใต้การดูแลจากคนอังกฤษมากกว่าพวกมหาเศรษฐีจากอาหรับพวกเขาไม่อยากเป็นเหมือนที่แมนซิตี้เป็นแถมแฟนบอลบางกลุ่มยังต่อต้านกลุ่มทุนจากกาตาร์เพราะเรื่องราวอื้อฉาวมากมายจากฟุตบอลโลกหนล่าสุดครับทั้งการกดขี่แรงงานหรือการปิดกั้นอิสระทางเพศและพวกเขาก็ไม่เชื่อว่ากองทุนของชีคยาซิมเนี่ยจะไม่เกี่ยวข้องกับรัฐบาลของกาตาร์ครับโดยตอนนี้เนี่ยนะครับมีกลุ่มวิจัยและสนับสนุนด้านสิทธิมนุษยชนที่ชื่อว่า Fair Square ยื่นหนังสือร้องเรียนไปยังสหพันธ์ฟุตบอลแห่งยุโรปหรือว่ายูฟ่าครับเพื่อขัดขวางการเข้ามาเทคโอเวอร์ในครั้งนี้รวมถึงกลุ่ม Rainbow Devil กลุ่มแฟนบอลปีศาจแดงที่สนับสนุนเพศทางเลือกหรือว่า แอล จี บี ที นะครับซึ่งก็ออกมาแถลงการตั้งคำถามว่าแมนยูไนเต็ดจะยังสนับสนุนความหลากหลายทางเพศต่อไปหรือไม่หากเจ้าของทีมเปลี่ยนเป็นชาวกาตาร์ซึ่งพวกเขาได้ค่อนข้างกังวลในเรื่องนี้นะครับโดยไม่สนนะครับว่าชีคยาซิมนั้นมีเงินเท่าไหร่ภาพลักษณ์ประเพณีและความเป็นมนุษย์ต่างหากที่สำคัญสำหรับพวกเขาเหล่านั้นนั่นคือในฝากฝั่งของแฟนเดนตายที่อังกฤษบางกลุ่มนะฮะผมบอกเลยว่าบางกลุ่มซึ่งตอนนี้นะฮะก็มีการวิเคราะห์กันว่าหากมีการตัดสินกันที่เงินเนี่ยนะฮะใครจะจ่ายเยอะกว่ากันผมเชื่อว่าชีคยาซิมจะเป็นผู้ชนะแน่ๆแต่ถ้ามีการตัดสินกันเรื่องเครดิตตอนนี้นะครับเซอร์จิมอาจกลายเป็นผู้ชนะเพราะเขามีดีกรีเป็นนักธุรกิจระดับโลกที่มาจากท้องถิ่นไม่ได้ร่ำรวยจากความมั่งคั่งของประเทศหรือรัฐบาลอย่างที่ชีคยาซิมเป็น และในกรณีที่เกิดขึ้นกับแมนซิตี้มันอาจทำให้ชีคยาซิมเนี่ยนะครับต้องโดนตรวจอย่างชัดเจนซะก่อนว่าเขามีส่วนเกี่ยวข้องกับรัฐบาลหรือไม่มีอะไรเชื่อมโยงกับกองทุนอย่างนาเซอร์อาคาลาฟีหรือเปล่าเพราะว่าตอนนี้นะครับพรีเมียร์ลีกไม่ต้องการให้สโมสรภายในประเทศกลายเป็นของเล่นของเศรษฐีอาหรับอีกแล้วนั่นเองครับแน่นอนนะครับว่าเราอาจจะได้บทสรุปเรื่องนี้เนี่ยนะครับภายในเดือนมีนาคมหรือไม่ก็เดือนเมษายนแล้วมาดูกันนะครับว่าใครจะเป็นผู้ชนะเพราะนอกจากนี้เนี่ยนะครับก็ยังมีกลุ่มทุนอื่นๆที่ยื่นข้อเสนอเข้ามาอีกด้วยอย่างเอเลียตครับกลุ่มทุนจากสหรัฐอเมริกาที่วางข้อเสนอไว้บนโต๊ะราวๆ สี่พัน ล้านปอนด์พร้อมมีดีกรีเป็นอดีตเจ้าของทีม เอ ซี มิลานและมีทรัพย์สินราวๆ สี่หมื่นหกพัน ล้านปอนด์แต่ อี เอส พี เอ็น ระบุว่ากลุ่มนี้เนี่ยต้องการเข้ามาสนับสนุนด้านการเงินไม่ได้คิดเข้ามาบริหารทีมและพวกเขาจะให้เกลเซอร์บริหารทีมตามเดิมซึ่งถ้าถามแฟนผีถึง choice นี้แน่นอนครับไม่มีใครเอาแล้วล่ะครับเพราะเวลานี้เนี่ยนะครับต่อให้จะมีดราม่าข้อพิพาทมากมายสำหรับชีคยาซิมแล้วก็เซอร์จิมแต่สิ่งที่แฟนผีรู้สึกพอใจมากที่สุดคือพวกเขากำลังจะก้าวหลุดพ้นจากตระกูลเกลเซอร์ได้สักทีคือว่าเจ้าของทีมคนใหม่แม่งจะเป็นใครก็ตามแต่อย่างน้อยเนี่ยกูไม่เอาเกลเซอร์ก่อนอะอย่างแรกคือกูไม่เอาเกลเซอร์สิ้นสุดยุคสมัยมึงสักทีนี่คือสิ่งที่แฟนผีต้องการครับและคุณล่ะครับอยากให้มหาเศรษฐีคนไหนเป็นเจ้าของทีมคนใหม่ของปีศาจแดงมากที่สุดลองคอมเมนต์บอกเราหน่อยแล้วกันนะครับนี่คือเรื่องราวทั้งหมดของเกมเอละเลงข่าวครับถ้าคุณชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe และคอมเมนต์ให้กำลังใจทีมงานรวมถึงพูดคุยกันเข้ามาได้ชอบใครเชียร์ใครพิมพ์มาได้เลยครับติดตามเกมเองได้ใหม่นะครับที่ขอบสนามกดไลค์กดแชร์กดไลค์กดแชร์กดไลค์กดแชร์ขอเถอะกดไลค์กดแชร์ด้วยนะวันนี้เกมเองไปก่อนแล้วครับสวัสดีครับ